สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Be Suriyu นะคะ วันนี้เราจะมีแผนที่จะไปเที่ยวหัวหินกันนะคะ ก็คือเป็นช่วงสิ้นปีวันหยุดสิ้นปีเนาะเราก็จะมาดูว่าวันนี้เราจะไปที่ไหนบ้างเราเที่ยวที่ไหนบ้าง คนจะเยอะแค่ไหน เมื่อกี้ไปร้านก๋วยเตี๋ยวร้านหนึ่งมาเป็นก๋วยเตี๋ยวร้านเป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อแต่เขาหยุดช่วงปีใหม่เนาะแต่ตอนนี้เรากำลังจะพาไปร้าน เอ่อก๋วยเตี๋ยวต้มยำตำลึงหน้าวังนะคะ ก็คือเริ่มกินกันตั้งแต่เช้าเลยเดี๋ยวไปดูกันว่าวันนี้จะไปเที่ยวไหนบ้าง โอเค ไปเลย ก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำตำลึงหน้าวังนี่ อันนี้เป็นขนมจีบนะคะ มีขายอยู่ที่เอ่อตรงร้านก๋วยเตี๋ยวนี่นะทุกคนเป็นเขาบอกว่าเป็นขนมจีบทำเองนี่ ลองลองชิม จุ่มอันนี้แหละ ตึง
อืม ไส้แน่น
ใช่แน่นมากเยี่ยม
อืม
<laughs> ดึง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  ดึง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  เอของบีเป็นเหล็กแห้ง อันนี้เป็น เหล็กน้ำ ได้เยอะมาก มาชิมกัน โอ้ เส้นเล็กดูถูกต้องนะ เราใส่ไส้ลงไป
กินแล้วแบบ
ใส่หมูสับ เธอเอาเปล่าเอาสิ อืม เส้นเล็กถูกต้องมาก
ตำลึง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  กิน คำเดียวเส้นหมด
<laughs> อร่อยไหม เยี่ยม
เอากดดันด้วย
<laughs> ไม่ได้กดดันซะหน่อย หมูสับได้เยอะมาก นี่ร้านนี้ ทั้งสิ้นเมื่อกี้ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บาท อ๋อ นู่นมานู่น
เราต้องลงซ้าย
โอ้ยน่ารักมาก ไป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 
ดูดูดู
ทุกคนร้านน่ารักมากดูดิคือมันแบบว่าด้วยความแบบต้นมนต้นไม้เอ่ยอะไรเอ่ยคือมันแบบลงตัวสุดๆ นี่คือมันเป็นวิว ทะเลที่แบบสวยมากทุกคน น่ารักอะ
มาตีสาย
อันนี้เป็น อเมริกาโน่ไชน่า
ครับ
ส่วนอันนี้เป็น ลาวันด้า อันนี้เป็น drip เนาะ แต่อันนี้เป็นอเมริเฉยๆถูกปะ
อืม
อ๋อทุกคนใครจะมาร้าน Dip ริมเลนะ เป็นคือเราอะมาเออสามารถคือมาตาม map ได้เลย แล้วก็มันจะมีที่จอดรถก็คืออยู่ตรงโรงแรมเวอร์แลนด้าลอร์ดแล้วก็เราก็เดินผ่านเข้าไป ตรงนี้ตรงนี้ทุกคนแล้วมันก็จะมีช่องเล็กๆเดินเข้าไป แล้วก็ ร้าน Dip ริมเลจะอยู่ริมหน้าหาดเลย แล้วก็คือ นั่งได้ตามอัธยาศัยนะคะ ทุกคนแนะนำว่าให้มาสักช่วง สิบโมง สิบเอ็ดโมงเนี่ยจะกำลังดี แบบแสงดีทุกอย่างดี แล้วก็คนไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้ามาช่วงบ่ายคนอาจจะเยอะแล้วก็แดดอาจจะร้อนกว่านี้นิดนึง โอเค เราไปต่อกันค่ะ อู้ แล้วก็ถ้ามาตอนเช้าทุกคนก็จะมีที่จอดรถด้วย ตอนนี้ก็คือแน่นๆ โอเค ไปต่อกัน ทุกคนนี่คือชายหาดชะอำคือแบบว่า ชายหาดสะอาดมาก นี่เราสามารถมี activity ขี่น้องม้าได้ แต่ว่าถ้าเป็นช่วงเวลาแบบประมาณสี่ห้าโมงเย็นอาจจะดีกว่านี้ ตอนนี้มันอาจจะแรงไปนิดนึงนะทุกคน ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายโมง แต่ก็มีคนเล่นน้ำชายหาด
แนะนำให้ไป
แนะนำให้พกร่มแล้วก็เอ่อครีมกันแดดโบกครีมกันแดดนะทุกคน
โบ
เฮ้ยนี่น่ารักมากอะดูดิดูดิดูดิ เออ ภาพเราสองคนตอนนี้ก็คืออยู่ในร่มจ้ะ
ขอยืนดูก่อน
เพราะว่าแดดมันร้อนเนาะ โอเคระหว่างที่เรารอเช็คอินเข้าโรงแรมเราก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วก็
survey หาพื้นที่
ใช่เจอหาพื้นที่ แล้วก็มีความรู้สึกว่าถ้าใครมาพักก็ อาจจะแนะนำให้ไปพักแถว หัวหินจะดูคึกคืนกว่านิดนึงเนาะ อืม ทริปนี้เรามาพักที่โรงแรมบลูมูนนะคะทุกคนอยู่ชะอำเดี๋ยวยังไงไปดูกันว่าเป็นไง ทุกคนตอนนี้เปื่อยมากกลับมา มาเช็คอินที่พักเรียบร้อยแล้วสิริรวมในราคาสามคืนนะทุกคน เอ่อห้าพันหกร้อยยี่สิบห้าบาท คือคือเราจอง จองตอนมัน เอ่อเรียกว่าอะไรอะเป็น high season ด้วยแล้วก็ เออมันเขาเรียกว่าอะไรอะจองใกล้ๆอะเออจองใกล้ๆมันก็เลยแพงนิดนึงก็ได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว แล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าแก้ตัวในการจองโรงแรมเนาะครั้งนี้ก็เอาเท่าที่ได้ไปก่อน เพราะว่ามันแบบว่าหายากนิดนึงอะไรประมาณนี้ ก็เดี๋ยวยังไงขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันน่าจะเย็นๆเลยทีเดียวกินข้าวเย็นเนาะโอเคค่ะ ไปละขอพักก่อนบ๊ายบาย ทุกคนคะตอนนี้เราจะฟื้นจากการพักผ่อนแล้วเรียบร้อย แล้วก็ เรากำลังจะเดินไป หาของกินแล้วก็ถ่ายรูปเล่นริมชายหาด
อืม
โอ้ยตาบวมตุย
ว้าว เพิ่งตื่น
โอเคคือมันเดินมาได้เลยทุกคนเพราะว่ามัน เป็นอย่างนี้ นี่ตรงนี้คือชายหาดแล้วไกลมากอุ้ยตรงนี้แสงดีมาก
วันนี้แสงสวยมาก
เก่งจังเหนื่อย <laughs> น่ารักอ่ะ รู้นะว่าแอบขี้เกียจ อันนี้เรามานั่งร้านริมหาดนะทุกคนเราก็สั่งเป็นหมึกโลนึงทำได้สองอย่างทำได้ฟรีด้วย แล้วก็อันนี้เป็นส้มตำคอหมูย่างได้ฟรีอันนี้ อันนี้รวมกันเท่าไหร่นะ
สองร้อย
สองร้อยยี่สิบสองร้อยสามสิบ แล้วก็อันนี้สามร้อยห้าสิบอันนั้นสิบห้าบาท แล้วก็น้ำเอ่อน้ำแล้วก็น้ำขวดใหญ่หกสิบบาท โอเค มาอีทกัน วันนี้จะพามาบูสมอลทุกคนเป็นบาร์ลึกลับ ลับ ลับแบบลับมาก ขอแท็บแรก แท็บหนึ่งกับแท็บสามค่ะ
ก็ลองลองลองเอากระเป๋าด้วย อืม
อืม
ว่า
อืม ในรสชาติเหมือนเคยกินที่ไหนไม่รู้อะ
อืมอร่อย
อืม <laughs> อันนี้เหมือนเบียร์ธรรมดา
แต่หอม
มันจะมีความหวานเหมือนกัน
มีหวานกว่า
อืม อันนี้หวานกว่า
ยกสด
เป็นไงบ้างครับดื่มยากไหมครับ
เออ
ไม่ยาก
ไม่ยากเลย
<laughs> อันนี้อะไร ของบีเป็นแท็บหนึ่งเป็น floral big อ่านว่าอะไรอะ wit beer เหรอ
ไม่รู้
อันนี้เป็นแท็บสามเดี๋ยวขึ้นให้เป็น berry meat
ลองถามผู้ชมที่อยู่ไม่ใช่